เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับหลายท่านเป็น เอฟ ซี หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาให้ช่วยประเมิน เร็วบ้างช้าบ้าง ก็จะพยายามใช้คำว่าพยายามนะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่ของครูโด่งก็มีงานประจำที่จะต้องทำอยู่อาจจะตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช้าไปบ้างยังไงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาท สองเหรียญสองพศนี้ต้องบอกว่า กำลังกระแสกำลังมาแรงแล้วก็ได้รับความนิยมจากคนที่เป็นนักสะสมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองลองเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงคือสองเหรียญนี้นะครับ วันนี้จะไม่โฟกัสนะครับว่าเออเฮ้ยความโตเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงไม่อยากให้เสียเวลา เราเข้ามาโฟกัสกันเลยนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึง ก็คือเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ เหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครูโด่งเคยทำคลิปออกมาประมาณหนึ่งคลิปถึงสองคลิปนะครับว่าถ้าเกิดใครเจอให้เก็บ ตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบหรือไม่ทั้งสองเหรียญสองพศนี้ ราคากระโดดสูงขึ้นมาเลยนะครับใช้คำว่าสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และ เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง สองเหรียญสองพศนี้ ถือว่าเป็นอันดับสาม อันดับสี่ก็ได้อันดับสามอันดับสี่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่ครูโด่งจะมาบอกทำไมเหรียญนี้ถึงราคาสูงต้องบอกว่า สืบเนื่องมาจากเหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ถ้าใครอยู่ในวงการนักสะสมจะทราบกันดีอยู่นะครับว่าราคาขึ้นไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาท ครูโด่งประกาศรับซื้อเก้าสิบบาทยังไม่ได้เลยจากสมัยก่อนเจ็ดสิบบาทยังได้นะครับแต่ว่าเราก็พอเก็บมาได้เนี่ยจะร้อยเหรียญแล้วตอนนี้ก็เก็บเอาไว้อยู่เช่นเดียวกัน เหรียญสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราคาขึ้นไป อาตีไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆผ่านการใช้นี่ก็สามร้อย ห้าร้อยก็มีนะ ถ้าใครอยู่ใน นักสะสมกลุ่มนักสะสมนี่จะทราบกันดีอยู่นะครับ เหรียญนี้ราคาเริ่มจับต้องไม่ได้แล้วพอเริ่มสูงนะครับคนก็เลย หันมาเล่นเหรียญลำดับต่อมาปีสี่หนึ่งเนี่ยถามมีคนเล่นไหมมีแต่คนหันมาเล่นเหรียญ สองเหรียญสองพศนี้ซึ่งราคายังพอจับต้องได้ ปีสามสี่และปีสี่สอง เป็นอันดับสามอันดับสี่ของการเก็บเหรียญนะครับ นี่ ปัจจุบันราคาก็อยู่เฉลี่ยแล้วเหรียญละห้าสิบบาทเฉลี่ยแล้วเหรียญละห้าสิบบาทแล้วก็มีแนวโน้มกระโดดสูงขึ้นอีกบางเหรียญสวยๆเนี่ยถ้าปีสามสี่เนี่ยสวยๆนี่ก็สามร้อย สี่ร้อยเช่นเดียวกัน เนี่ยปีสี่สองก็สองร้อย สามร้อยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสองปีพศนี้ เก็บ ครูโด่งพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเก็บ เก็บเอาไว้เพราะราคามีโอกาสกระโดดสูงขึ้นอีก นี่ครับผมสองเหรียญสองพศนี้ปีนี้มีคนเล่นไหมปีสี่หนึ่งมีคนเล่นไหมมี แต่ว่าราคาเริ่มจับต้องไม่ได้เพราะว่าราคาสูงขึ้น เหรียญสิบบาทเนี่ยแลกได้ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยอย่างเงี้ย คนก็เริ่มหันมาเล่นพศต่อไป นี่คือข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งจะมาพูดให้ฟังนะครับใครพอมีกำลังเก็บได้ก็เก็บแต่ว่าครูโด่งยังยืนยันอย่า ถ้าถ้าไม่ใจรักใจชอบจริงๆอย่าไปซื้อมาเพื่อเก็งกำไรเพราะมีโอกาสขาดทุนได้ แต่ถ้าเกิดเหรียญนี้อยู่ในมือพศนี้อยู่ในมือหรือว่าเราเจอตามระบบหมุนเวียนอันนี้เก็บได้ มีโอกาสเกินหน้าเหรียญแน่นอนเก็บของใกล้ตัวดีที่สุดด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ